ก็เหลืออยู่เรื่องเดียวแล้วล่ะของประเทศไทยคือเรื่องเศรษฐกิจนะครับทุกคนตอนนี้ก็รอดูว่าเมื่อไหร่ถึงจะ เห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหรือสัญญาณการฟื้นตัวซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่มี นะครับแล้วก็ที่ผ่านมานี่คือถ้าเรามองการปรับประมาณการ การคาดการณ์ จี ดี พี ลงเนี่ย มันปรับลงตลอดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาหลัก คือตลาดทุนเนี่ยง่ายๆตัวนั้นจะเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีคือประมาณการของนักวิเคราะห์ ถ้านักวิเคราะห์ปรับประมาณการลง หุ้นมันก็จะมักปรับลงหรือถ้านักวิเคราะห์ปรับประมาณการขึ้นหรือเริ่มปรับขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย อันนั้นเป็นสัญญาณต้นๆละว่า ทุกอย่างมันอาจจะจะบอททอมไปละเหมือนกับกำไรหรือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเช่นเดียวกันเลยครับช่วงที่ผ่านมาถ้าดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนักวิเคราะห์ปรับลดลงมาตลอดนะอันนี้ทำให้หุ้นยังขึ้นไม่ได้
อย่างนี้คือภาวะปัจจัยภายนอกเท่ากับตลาดรับรู้ไปเกือบ
ผมคิดว่าเยอะแล้วนอกจากที่เมืองจีนนะฮะจะมีอะไรที่ จะเกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจไทยกับจีนเนี่ยมันสูงมากนะครับเป็นตลาดส่งออกใหญ่สุดของเรานักท่องเที่ยวเยอะสุดก็มาจากจีนนะครับฉะนั้นเนี่ยการค้าขายการท่องเที่ยวทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นกับจีนเยอะ และนอกจากนั้นเนี่ยหลายๆสินค้าที่เราส่งไปขายประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านก็เอาไปขายต่อให้จีนอีกด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาอีกพอจีน slow เพื่อนบ้าน slow เราก็ไม่สามารถที่จะขายเพื่อนบ้านได้ตรงนี้เป็นปัญหาเยอะนะครับ ก็ต้องดูว่าจีนเนี่ยจะสามารถ ทำให้เศรษฐกิจเขาฟื้นตัวได้ จริงเท็จแค่ไหนนะครับตัวเลขล่าสุดออกมาดูดีขึ้นนะครับโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกับไตรมาสแรกนะครับแต่ก็ดูว่าเขาสามารถที่จะประคับประคองให้อยู่ในระดับนี้ได้นานแค่ไหนครับ
อย่างนี้โอกาสพลิกผันของตลาดหุ้นกลับมาเป็นบวกนี้พี่ทอมมองคีย์อะไรเป็นสำคัญ
เพราะคีย์สำคัญก็คือก็คือหนึ่งก็คือในประเทศเราเองนะครับเรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับแน่นอนจะต้องมีสัญญาณการฟื้นตัวให้เห็นชัดเจนนะครับเรื่องที่สองถ้าเผื่อรัฐบาลมีมาตรการออกมากระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นซึ่งผมมองแล้วมีความจำเป็นมากตอนนี้นะครับเพราะว่าหลายๆ ปัจจัยนี่เป็นปัจจัยลบหมดเลยนะครับฉะนั้นมีความจำเป็นละที่ต้องใช้มาตรการกระตุ้น อย่างแรงในระยะสั้นนี้นะครับถ้ามีตรงนั้นออกมาก็ถือว่าดีนะครับสามอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับที่จะ ออกมาให้เราได้เห็นนะครับประมาณเดือนกันยายนถ้าผ่านสปชได้นะครับเสร็จแล้วเข้าสู่โหมดของการทำประชามติตรงนั้นเนี่ยก็ดูเซนติเมนต์กันต่อก็จะมีอยู่ สามสี่ เรื่องนี้นะครับอาจจะรวมของเรื่องต่างประเทศด้วยนะครับ
อย่างนี้ sentiment ในช่วงปลายปีหรือว่า คิว สี่ น่าจะมีโอกาสกลับมาเป็นบวก
ก็มีโอกาสน่าจะดีขึ้นนะครับถ้าถ้ามีการ กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่ผมเรียนไปหรือถ้ามีแนวโน้มว่าเศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้นนะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย ยุโรปยกเว้นกรีซก็มีทิศทางดีขึ้นนะครับ อเมริกาก็ดีขึ้น จีนก็เริ่มนิ่งๆนะครับของไทยเองเนี่ยผมคิดว่าก็มีโอกาสว่าจะฟื้นได้ถ้าเศรษฐกิจโลกดีขึ้นนะครับ
ในมุมของ Fund Flow เองล่ะฮะจะมีโอกาสไหลเข้าหุ้นไทยบ้างไหม
คงต้องใช้เวลานะผมคิดว่าอย่างอย่างที่เรียนแล้วก็คือมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สุดนะครับเรื่องการเมืองเรื่องอะไรจะเป็นเรื่องรองลงมา การเมืองจะมีผลมากๆก็ปีหน้านะครับเพราะกว่าจะเลือกตั้งได้ถ้าดูตามโรดแมพก็คือประมาณเดือนกันยายนปีหน้าฉันยังมีเวลาอีกนานนะครับ
ขอธีมหรือว่า story ที่น่าลงทุนได้อยู่
คือช่วงนี้คงจะต้องเล่นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากค่าเงินบาทที่อ่อนนะฮะเพราะตอนนี้ที่ดูปัจจัย ที่บวกมากๆก็คือค่าเงินบาทที่อ่อนนะฮะก็ต้องดูบริษัทที่อาจจะส่งออกเยอะๆหรือบริษัทที่มีรายได้ในต่างประเทศมากๆบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะดี